สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปตะลุยโลกของระบบนิเวศกันนะครับ ไปดูกันว่าไอ้ความสมดุลที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไง และถ้ามันโดนรบกวนล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น และสุดท้ายสิ่งมีชีวิตมันปรับตัวเพื่อรอดกันได้ยังไงในโลกธรรมชาติ เอเคยคิดกันไหมครับว่า ถ้าเรากินอาหารที่มันมีอะไรปนเปื้อนเข้าไปบ่อยๆ เนี่ย ร่างกายเราจะเป็นยังไง คำถามนี้อาจจะดูเหมือนตอบง่ายๆนะครับ แต่จริงๆ แล้วคำตอบมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย แล้วมันจะพาเราไปเจอกับความลับที่ซ่อนอยู่ในห่วงโซ่อาหารด้วย
ดูสิครับ อาหารจานนี้ดูเผินๆ ก็เป็นมื้ออร่อยๆธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่ใครจะรู้ว่ามันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาที่เรามองไม่เห็นเลยก็ได้ แล้วคำตอบของคำถามเมื่อกี้เนี่ยมันก็ซ่อนอยู่ลึกๆ ในห่วงโซ่อาหารนี่แหละครับ
เอาละครับ เรื่องนี้แหละที่จะพาเราเข้าไปสู่หัวข้อแรกกันเลย นั่นก็คือ พิษที่มันค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะไปดูกันว่าไอ้ภัยเงียบที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันสะสมตัวแล้วก็ร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆในธรรมชาติได้ยังไง หัวใจของเรื่องนี้เลยนะฮะเขาเรียกว่าการขยายทางชีวภาพ หรือ biomagnification อธิบายง่ายๆเลย มันคือปรากฏการณ์ที่สารพิษแบบแค่นิดเดียวเองนะ แต่มันดันเข้มข้นขึ้นขึ้นขึ้น พอถูกส่งต่อไปเรื่อยๆ ในห่วงโซ่อาหาร จนสุดท้ายกลายเป็นปัญหาร้ายแรงได้เลย อ่ะ ลองนึกภาพตามไปพร้อม ๆ กันนะครับ คือกระบวนการมันเป็นอย่างนี้ เริ่มจากสารพิษเนี่ยมันลงไปในน้ำใช่ไหมครับ แล้วแพลงก์ตอนตัวเล็กๆ ก็ดูดซับเข้าไป จากนั้นปลาเล็กก็มากินแพลงก์ตอนพวกนี้เข้าไปเยอะแยะเลย สารพิษก็เริ่มเข้มข้นขึ้นละ ทีนี้ปลาใหญ่ก็มากินปลาเล็กต่ออีกหลาย ๆ ตัว ความเข้มข้นก็พุ่งขึ้นไปอีก และสุดท้ายนกมากินปลาใหญ่ตัวนั้น โอ้โหทีนี้แหละครับ คือนกเนี่ยได้รับสารพิษไปแบบเต็ม ๆ ในปริมาณที่สูงสุดเลย และไอสารที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ส่วนใหญ่เลยนะครับ มันจะเป็นพวกสารที่ละลายในไขมันได้ดี อย่างเช่น DDT หรือพวกโลหะหนักอย่างปรอทกับสารหนู พอมาละลายในไขมันได้ดีใช่ไหมครับ ร่างกายเราก็เลยขับมันออกไปได้ยากมาก มันก็จะสะสมสะสมไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้พอพูดถึงคนเราเนี่ย ซึ่งอยู่บนยอดสุดๆ ของห่วงโซ่อาหารหลายอันเลยนะ ก็กลายเป็นว่ามีความเสี่ยงสูงสุดเลยที่จะได้รับสารพิษพวกนี้แบบเข้มข้นสุดๆ เนี่ยแหละครับคำตอบที่น่ากลัวของคำถามแรกที่เราคุยกันไว้ โอเคครับ จากเรื่องในห่วงโซ่อาหารเล็กๆ ตอนนี้เรามาซูมเอาท์กันดีกว่า ขยายมุมมองให้ใหญ่ขึ้นมาอีก ไปดูในระดับโลกกันเลยครับ ไปทำความเข้าใจเครื่องจักรเคมีที่ขับเคลื่อนโลกทั้งใบของเราอยู่ คือต้องบอกว่าโลกของเราเนี่ยมันทำงานเหมือนเครื่องจักรกลขนาดยักษ์เลยนะ ที่ทุกชิ้นส่วนมันเชื่อมต่อกันหมด ผ่านสิ่งที่เรียกว่าวัฏจักรธรรมชาติ ซึ่งวัฏจักรพวกนี้มันไม่ได้ทำงานแยกส่วนกันนะ แต่มันครอบคลุมไปทั้งโลกเลย แล้วทุกอย่างก็ส่งผลกระทบถึงกันเป็นทอดๆไปหมดเลยครับ
อ่ะเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เรามาลองดูวัฏจักรกำมะถันเป็นตัวอย่างกันดีกว่า คือไอ้เจ้ากำมะถันในบรรยากาศเนี่ยมันมาจากไหนได้บ้าง หลักๆ เลยนะฮะ มาจาก 2 ทาง 1 คือมาจากธรรมชาติเลย อย่างภูเขาไฟระเบิดตู้มออกมา ส่วนอีกทางก็มาจากฝีมือมนุษย์เรานี่แหละครับ คือการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลต่างๆ ทีนี้การเดินทางของกำมะถันเนี่ย มันเป็นวงจรแบบหมุนวนไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ มันเริ่มจากบนฟ้าตกลงมาที่พื้นดิน พืชกับสัตว์ก็ดูดซึมเข้าไปใช้ และสุดท้ายมันก็วนกลับขึ้นไปบนฟ้าอีกครั้ง แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ กิจกรรมของมนุษย์เราเนี่ย ดันไปเร่งปล่อยกำมะถันขึ้นไปบนฟ้าแบบเยอะมากๆมากๆ จนไปรบกวนวงจรธรรมชาติของมันอย่างรุนแรงเลย แล้วพอไอ้เครื่องจักรธรรมชาติที่ว่าเนี่ยมันโดนรบกวนหนักๆจนเสียสมดุล ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ ฝนกรดไงครับ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบแบบวงกว้างมากๆ ทั้งทำลายป่าไม้ ทำลายแหล่งน้ำ แย่ไปหมดเลย เอาละหลังจากเห็นด้านที่น่ากังวลกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาเปลี่ยนโหมดกันบ้างดีกว่าครับ เราจะไปดูความสุดยอดในการปรับตัวของธรรมชาติกันบ้าง ไปครับ เราจะไปทัวร์ป่าพรุทรหดด้วยกัน สถานีแรกของเราเลยนะครับ เราจะแวะกันที่ป่าพรุครับ ที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโลกอีกใบที่เต็มไปด้วยน้ำเลย เป็นระบบนิเวศที่ชุ่มฉ่ำ มีชีวิตชีวา แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบที่หาจากป่าอื่นไม่ได้เลยแหละครับ คือจุดเด่นของป่าพรุเลยนะ คือมันมีน้ำขังตลอดทั้งปีเลยครับ มักจะเจอได้ตามที่ลุ่มๆ ใกล้ๆชายฝั่งทะเล แล้วดินของที่นี่ก็พิเศษมาก เขาเรียกว่าดินพรุ มันคือซากพืชที่ทับถมกันมานาน แน่นอนว่ามันก็เลยกลายเป็นบ้านของพืชพันธุ์แปลกๆ ที่เราไม่ค่อยเห็นที่อื่น อย่างพวกหวายหรือหมากแดง ซึ่งพวกนี้เขาเก่งมากนะ ปรับตัวให้อยู่ในที่ที่มันแฉะๆแบบนี้ได้ โอเค จากที่แฉะๆ เราวาร์ปกันมาที่ที่ตรงกันข้ามกันแบบสุดขั้วเลยครับ นั่นก็คือป่าเต็งรัง ที่นี่แหละคือตัวอย่างชั้นดีเลยที่แสดงให้เห็นว่า เฮ้ย ธรรมชาติมันหลากหลายแล้วก็ปรับตัวเก่งขนาดไหน ป่าเต็งรังเนี่ยเราจะเจอบ่อยๆ ในที่ที่มันแห้งๆหน่อย โดยเฉพาะทางภาคอีสานบ้านเราเนี่ยแหละครับ และทีเด็ดของป่าแบบนี้เลยนะ คือการเป็นป่าผลัดใบครับ หมายความว่าพอถึงหน้าแล้งปุ๊บ ต้นไม้ที่นี่มันจะพร้อมใจกันสลัดใบทิ้งเลยทำไมล่ะ ก็เพื่อลดการคายน้ำไงครับ เป็นวิธีเอาตัวรอดที่ฉลาดมากๆเลยในช่วงที่แล้งจัดๆนานๆ เอาละครับ ออกจากป่ากันแล้ว สถานีต่อไปของเรา คือชายฝั่งทะเลครับ ตรงนี้แหละคือเส้นแบ่ง คือพื้นที่ที่สิ่งมีชีวิตต้องเจอกับบททดสอบสุดโหด และเราจะได้เห็นการปรับตัวที่แบบ โอ้โห น่าทึ่งสุดๆ ไปเลย แล้วเคยสงสัยไหมครับว่าไอ้พวกสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่มันอยู่ตรงรอยต่อสุดโหดระหว่างพื้นดินกับทะเลเนี่ย ทั้งหาดทรายทั้งหาดหิน ที่มีทั้งน้ำขึ้นน้ำลงคลื่นซัดตลอดเวลา พวกมันรอดมาได้ยังไง ปรับตัวกันยังไง
คำตอบก็คือการปรับตัวที่มันสุดยอดมากๆครับ คือธรรมชาติเขามีทางออกของเขาเอง อย่างเจอปัญหาคลื่นซัดแรงๆใช่ไหม พวกหอยนางรมก็มีเปลือกสุดแข็งแรงไว้เกาะหินแน่นๆเลย เจอปัญหาน้ำลงแล้วจะแห้งตายใช่ไหม ปูลมก็แก้ด้วยการขุดรูลึกลงไปในทรายที่มันยังชื้นๆเย็นๆ หรือเจอกระแสน้ำแรงๆ พวกเหรียญทะเลก็มีวิวัฒนาการให้ตัวแบนๆเรียบๆไปเลย จะได้ลดแรงต้านของน้ำ เก่งจริงๆครับ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยนะฮะ ก็คือการปรับตัวนี่แหละ มันคืองานศิลปะชั้นเอกของธรรมชาติเลย ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ย มันก็คือข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยครับว่า ธรรมชาติเนี่ยเป็นนักแก้ปัญหาที่เก่งกาจแล้วก็ยืดหยุ่นแค่ไหนเพื่อความอยู่รอด เราเริ่มกันตั้งแต่เรื่องปลาที่ปนเปื้อนแค่ตัวเดียว ขยายไปดูวัฏจักรของทั้งโลก แล้วก็มาจบที่การปรับตัวที่น่าทึ่งของสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ริมหาด การเดินทางของเราวันนี้เนี่ยก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ พร้อมกับคำถามทิ้งท้ายที่อยากให้ลองเก็บกลับไปคิดกันดู ว่าในเมื่อทุกอย่างแม้แต่ส่วนที่เล็กที่สุดมันเชื่อมโยงกันหมดแบบนี้ แล้วไอ้ความสมดุลของโลกที่เราต้องพึ่งพามันอยู่ทุกวันนี้ มันจะเปราะบางกว่าที่เราเคยคิดไว้มากขนาดไหนกันนะ